สัญญามีสองชนิดสัญญาที่ไม่ดีเรียกว่าสัญญาวิปลาสสัญญาวิปลาสมีสี่อย่างคือการเห็นของซึ่งไม่สวยไม่งามว่าสวยว่างามอย่างร่างกายเราเนี่ยไม่สวยไม่งามโสมปกโศก,รก,ก,รกนะเราเ็ไปเห็นว่าแม่สวยจยังเลยผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยถ้าดูเป็นนะไม่สวยหรอกจะเห็นไหมมันซ่อนความโสคบกอยู่ภายใน ร่างกายที่ว่างามนับหนานะเหมือนถุงใบหนึ่งเหมือนถุงทำด้วยหนังนะถุงหนังใบหนึ่งมีรูรั่วใหญ่ๆอยู่เก้ารูไปนับเอาเองรูรั่วเล็กๆนับไม่ท้วนมีของโศโครกไหลออกมาตอลอดเวลาอี่ขี้หูขี้หัวขี้ตาเนี่ยมีแต่ทว่าขี้นะภาษาไทยจนถึงขี้ตีนใช่ไหมขี้เล็บขี้มือ มันไม่ได้สวยไม่งามแต่คนหลงนะจะไปหมายรู้ว่าร่างกายนี้สวยว่าร่างกายนี้งามหมายรู้ผิดอันที่สองคือหมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยงอย่างจิตเราเนี้เกิดดับตลอดเวลาเราก็ับรู้สึกว่าจิตเราเป็นอมะตะจิตเราเดี๋ยวนี้ก็จิตเราเมื่อวานก็คนเดียวกันจิตดวงเดิมจิตเดี๋ยวนี้ก็จิตชาติก่อนก็ยังเป็นจิตดวงเดิม เวลาตายก็จิตดวงนี้แหละออกจากร่างไปหาร่างอยู่ใหม่อันนี้เป็นการหมายรู้ผิดหมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยงจริงๆแล้วจิตเกินดับสืบเนื่องกันตลอดเวลาหมายรู้ผิดอันที่สามนั่นคือหมายรู้สิ่งซึ่งเป็นทุกข์ว่ามันเป็นสุขอย่างรูปนามขันหานะี่เราเห็นเป็นของดีของวิเศษนะนำความสุขมาให้ ที่จริงมันคือก้อนทุกรุนร้วนเลยมีแต่ทุกมากกับทุกน้อยไม่ใช่มีแต่ทุกขกสุขนะมีแต่ทุกมากกับทุกน้อยเท่านั้นกายเนี่ยมีแต่ทุกมากกับทุกน้อยจิตก็มีแต่ทุกมากกับทุกน้อยไม่ใช่กายเนี่ยสุขบ,บ,บ้างทุกบ้างจิตนะสุขบ้างทุกบ้างนั้นสําหรับคนซึ่งยังหมายรู้ผิดอยู่ยังเห็นผิดอยู่หมายรู้ผิดอันที่สี่ทำไมรู้ของที่ไม่ใช่ตัวเรานะว่าเป็นตัวตนของตน Milan. อย่างเรารู้สึกนี่ยตัวเราถ้าตัวเราจริงเราต้องสั่งได้สั่งว่าอย่าแก่ได้ไหมไม่ได้สั่งว่าอย่าเจ็บได้ไหมไม่ได้อย่าตายได้ไหมไม่ได้จิตใจนี้ก็เหมือนกันสั่งได้ไหมว่าจงมีแต่ความสุขสั่งไม่ได้นะสั่งได้ไหมว่าอย่าทุกข์สั่งไม่ได้จงมีแต่ความดีสั่งได้ไหมไม่ได้ห้ามชั่วห้ามได้ไหมห้ามก็ไม่ได้เนี่ยความจริงก็คือเป็นอนัตตา ควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้แต่หมายรู้ผิดนะก็คิดว่าบังคับได้เนี่ยถ้าเราภาวนาหน้าเลยเห็นนะเราห้ามมันไม่ได้ถ้าห้ามได้เราคงห้ามอย่าแก่